เครื่องปรุงผักกาดจอนะคะ จะมีถั่วเน่าแผ่นที่เราปิ้ง แล้วก็เอามาโขลกกับกะปิกับกระเทียมนะคะเพื่อนๆ โขลกให้ละเอียด โขลกให้เข้ากัน ผักกาดก็เด็ดเตรียมไว้แล้วนะคะ ตอนนี้เรามาต้มซี่โครงกระดูกหมูหรือกระดูกเล้งนะคะเพื่อนๆ รอให้น้ำเดือด เดี๋ยวเราจะใส่ผักกาดลงไปนะคะ น้ำเดือดแล้วค่ะเพื่อนๆ ใส่ผักกาดลงไปเลยค่ะ ใส่ผักกาดลงไปเลย ผักกาดใกล้จะสุกแล้วนะคะ เราจะใส่เครื่องปรุงที่เราโขลกเมื่อกี้ลงไปนะคะ มีถั่วเน่ากะปิ แล้วก็กระเทียมนะคะเพื่อนๆ ปรุงรสด้วยรสดี แล้วก็ผงชูรส แค่นี้แหละค่ะเพื่อนๆ แค่นี้ผักกาดจอของเราก็อร่อยแล้ว เดี๋ยวเราจะเพิ่มความอร่อยด้วยการเจียวกระเทียมนะคะ หรือไม่ถ้าใครไม่เจียวกระเทียมก็เขาจะเรียกว่า เจียวน้ำมันอะเนาะ เพิ่มความแซ่บนัวสักนิดนึง น้ำปลาร้า สิ่งที่จะขาดไม่ได้ผักกาดจอก็คือมะขามเปียก ผักกาดจอจะมีรสชาติเปรี้ยวนิดๆนะคะ ใส่มะขามเปียกลงไปเรียบร้อยแล้ว รอให้เดือดอีกแป๊บนึง มาเจียวกระเทียมกันค่ะ เจียวกระเทียมให้หอมๆเลย กระเทียมสุกแล้วนะคะเพื่อนๆ เรียบร้อยค่ะเพื่อนๆ